อืมนั่นละจำนั่นละ
โอเค นี่บ่ หนึ่งสองสามเอาสามต้นก็พอต้น
ไปต่อต่อกันเลย
เกี่ยวใส่อยู่ที่เกี่ยวข้าว
สวัสดีครับ ทักทายกันดีครับหลังจากเอาหัวสิงไข่แล้ว ป้าแม่ยายกี่มา ลงเสียเห็ด เป็นเห็ดละโงกครับพี่น้องเห็ดละโงก ลอง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับก็ต้องลองซะก่อน <laughs> ลองได้ลองเสีย ครับเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่คือ หากครับหากฝอยเพิ่น เอ้าขวดหาหากฝอยครับต้อง ใส่เสีย ใส่หากฝอยเพิ่น นี่คือต้นยางครับที่ปลูกไว้
เก็บเนี่ยผมคิดฝุ่นเลย
นี่ครับ นี่พาพี่น้องมา รีวิวอัปเดตครับ <laughs> ลงเสียเห็ดลองเบิง นี่คือ เกษตรทดสอบครับ นี่ครับ เสียเห็ดละโงก เบิ่งน้ำกันไปโดนๆครับ จักกี่เดือนแล้วเพิ่นยังสิได้ผลผลิต ลงเลยครับเพิ่นว่าลงบ่ได้สมน้ำเลยครับ สูตรนี้ผสมน้ำครับ ที่ทดสอบ <laughs> ใส่ปุ๋ยคอกครับ โรยลงไปครับ ปิดด้วยดินครับผมเพิ่นว่า อ่าปิดดินลงไป เหมือนกันครับ ปิดด้วยดิน ปิดด้วยเฟียง <laughs> นี่ครับเฟียงโปะ โปะลงไปครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแล้วล่ะครับนี่ เอาแล้ว รอผลผลิตครับผม ดินออกครับ ครับหาหาควายครับ หาควายพุ่นอยู่ใส่ห้องก็หา หาควายหลายเท่าไรยังดีครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ปุ๋ยคอกใส่ครับ เอา ขวดหัวเสียที่สารบัญ โอ้ หาบ่เห็นพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับใส่ไปแล้วครับ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป เล็กน้อยครับ กินกบครับ ครับผมกบลงไปครับ เพียงโพะเพียงกบลงไปอีก เป็นว่าสั่น <laughs> อาจารย์มันว่า จะตามหลักสูตรครับ แต่สิ สูตรบ่บ่ถือบ่รู้ <laughs> นี่คือการลงเชื้อเห็ดครับ ครับก็ถือว่าจบเรียบร้อยหลุมนี้ ให้น้ำครับให้น้ำขึ้นไป นี่ครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ กันนี่คือ การที่ลงแล้วครับนี่ สามต้นสี่ต้นห้าต้นแล้วครับ หาที่ต้นต้นที่หาครับ คุณแม่ยายกีคุณครับ เอาหญ้าออกก่อนครับคุณ ว่ามันหก <laughs> นี่ประมาณก็หกอีหลีครับหกอีหลี มีแต่หญ้าครับแต่ว่าต้นยางมี ต้นต่ำต้นสูงต้นน้อยต้นใหญ่ละครับ
บ่ห้าม
ครับนี่คือบ้านสวนยูฟ่านายูโร บ้านสังแปนครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ฝากในเด้อเพื่อนๆพี่น้อง <coughs> ที่เขามาทักทาย ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่เสนนะ ที่มีกำลังใจเฮ็ดอีกคลิปต่อไปครับ <laughs> เอออยู่กับหน้าครับ สวนนี่แหละครับบ่ไปไส ออกจากสวนก็เข้าบ้าน ไปวัดจังหาร ประมาณนี้ครับ เอามันชาวพุทธครับวิถีชาวพุทธวิถีชาวนา ก็ต้อง กระทำครับ ทำเอาขวนขวายเอาบุญศีลประมาณนี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> พ่อแม่เพิ่นบอกครับ
เดี๋ยวจะสูงเลย
อืมได้สี่แล้วเด้
ที่ระบบ
สี่หาต้นละ
พวกตัวกะเอาฟอง
เออเอาเอาสองต้น
เฮ็ดไว้ที่เกี่ยวหญ้ากูเฮ็ดโคตรนี่
ครับคลิปนี้ก็หยุดไว้ก่อนครับ เพื่อนๆพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ